หนึ่งในตำรวจเป็นระดับตำรวจใหญ่พลตำรวจเอกแล้วละครับชื่อคุ้นนามสกุลคุ้นคือพลตำรวจเอกวุฒิลิปตพัลลภรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหนึ่งในรายชื่อตามคำสั่งมาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ นี้ด้วยให้พ้นจากตำแหน่งแล้วโอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูงในตำแหน่งผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องขาดจากตำแหน่งหน้าที่แล้วก็อัตราเงินเดือนเดิมก็คือตำแหน่งของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อที่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งต่อไปด้วยครับ
ครับนักข่าวไปถามกับพลตำรวจเอกวุฒินะฮะก็ตอบคำถามบอกว่าคำสั่งนี่ชัดเจนอยู่แล้วไม่อยากให้ไปตีความในเชิงลบนะครับไปนั่งตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีตรวจสอบได้ทั่วประเทศถ้า รู้จักนามสกุลของพลตำรวจเอกวุฒิเนี่ยก็คงจะคุ้นกับคุณสุวัฒน์นะฮะเพราะว่าคุณสุวัฒน์ก็เป็นพี่ชายนะฮะแล้วก็ทางพลตำรวจเอกวุฒิจะเกษียณอายุราชการในปีหน้าปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มีอาวุโส ลำดับที่หนึ่งฮะถ้าสมมุติว่ามีการแต่งตั้งโยกย้ายรอบหน้าแล้วดูตามอาวุโสเนี่ยนะฮะทางตัวของพลตำรวจเอกวุฒิเองก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่ง
ครับ
ที่จะนั่งเป็นผบตรนะครับเคยเป็น ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวและปัจจุบันก็ทำงานด้านต่างประเทศอาชญากรรมข้ามชาติและการท่องเที่ยวสองตำแหน่งนี้น่าสนใจฮะว่าย้ายพลตำรวจเอกวุฒิไปอยู่ที่ตำแหน่งผู้ตรวจราชการให้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดมาดูแลด้านงานประชาสัมพันธ์มันจะมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะมีผลยังไงตามมาหรือเปล่าเชื่อว่าเดี๋ยวนักข่าวคงไปสอบถามกับคนในรัฐบาลนะฮะ
ครับ